สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาใน Portland อีกนะคะ ต้องมาซื้อของ แต่ก็หิว ก็เลยมาแวะทานร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ชื่อร้าน Crazy Sushi นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เราชอบมากนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ลองดูค่ะ
อืมวันนี้วันพุธทำไมคนเต็มร้านเลย ดูสิ อืม แต่อาหารเขาดีจริงๆนะคะ ปกติเรามาร้านนี้ก็ตอนกลางวันนะคะ ก็จะสั่งเป็น lunch box นะคะ บินโต ก็มันก็จะมากับ California Rolls มีข้าว มีสลัดนะคะ แล้วก็มีมิโซะซุป แล้วเขาก็จะเลือกให้เลือกสองอย่างนะคะ อันนึงเราก็เลือก spicy pork กับ spicy beef ส่วนของแดนนั้นเขาก็เลือก spicy pork กับ shrimp tempura นะคะ อิ่มอะค่ะ เรียกว่าใช้ได้เลยนะคะ ก็ชุดละ สิบสอง เหรียญเองนะคะ บริการก็ดี อาหารก็อร่อย แล้วก็เร็ว คือเนื้อเขาหมูเขาเอ่อมีรสชาตินะคะ มัน มัน มันมีรสชาติแล้วก็อร่อยจริงๆนะคะ แล้วเขาก็ให้ portion เยอะด้วยนะคะ ปกติถ้าเราผ่านมาแถวนี้เนี่ย เราก็บอกไปกิน Crazy Sushi ดีกว่า
ค่ะ ถ้าผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะลองสักตั้งหนึ่งนะคะ แล้วจะติดใจนะคะ รีวิวให้เรียบร้อยแล้ว อร่อยค่ะ ดูสิคะผักเนี่ย สดมากเลยนะคะเนี่ย บางที่เราไปทานนะคะ มันแบบมันเหี่ยวๆนะคะ ทานแล้วมันไม่กรอบ แล้ว dressing ที่เขาใส่มาให้เนี่ย มันก็แบบรสชาติมันไม่ มันไม่อร่อยอะค่ะ คือทานได้แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่า ว้าว โอ้โฮ นี่อร่อยจริงๆเลยนะคะ เนื้อหมูอะไรนี่เขาก็หมักดีมากเลย ดูสิคะเนี่ยมาทานสองคน ชุดหนึ่งก็ เออ ใช่ สิบสองเหรียญห้าสิบ ไม่แพงนะคะเนี่ย นี่เรายังไม่เคยทานเลยนะคะ ไอ้โบ๊ทเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ต้องหิวจัดๆ หรือไม่ก็มากันหลายๆคนนะคะ แล้วก็น่าทานนะคะ แล้วก็ชอบอะค่ะ ชอบมากๆเลย ถ้ายังไงลองดูนะคะ ถ้าผ่านมาแถวนี้แนะนำเลยค่ะ รับรองได้ว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ คนทำก็แต่งตัวเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะ ดูนะคะ นี่ โอ้โห วันนี้กลับบ้านนะคะ ขากลับเจอฝนตก จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตกมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่พอเข้ามาใน Portland แล้วเนี่ยมันก็เงียบไป
มันเหมือนคนละโลกกันเลยเนี่ยดูสิคะทางกลับบ้านขึ้นเขาอีกโลกหนึ่งเลยเห็นไหมคะเนี่ยหมอกลงจัด
They're closed
ท้องฟ้ามืดนี่กลับมาถึง Tillamook แล้วนะคะเนี่ยผ่าน Cheese Factory นะคะแล้วก็ดูสิคะฝนมันตกมาแบบชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตาตกทั้งวันทั้งคืนนี่เขาก็ประกาศอีกว่าน้ำจะท่วมเพราะว่าฝนมันตกไม่หยุดนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนตกแบบชนิดที่ว่าถ้าคือเรียกว่าออกจากร้านมาเดินไปที่รถเนี่ยเปียกเลยนะคะโชกเลยล่ะค่ะดูสิแล้วมันไม่ใช่ตกอย่างเดียวนะคะมันหนาวด้วยลมก็แรงด้วยดูอันนี้เป็น Tillamook Bay นะคะทางด้านซ้ายมืออันนี้เราวิ่งวันโอวันนะคะกลับตอนนี้มาถึง Rockaway แล้วนะคะที่ Rockaway Beach ก็มืดตะลึดตึดตื้อเลยกลับไปตั้งแต่เช้ากลับมาก็เย็นอย่างเงี้ยค่ะถึงได้เลือกไปเข้าไปในเมืองเป็นวันหยุดเราจะได้ไม่ต้องรีบนะคะอันนี้ก็เลี้ยวเข้าบ้านอันนั้นเมื่อกี้นี่ถนนก็คือถนนเมนของเอ่อของที่ Rockaway เลยนะคะแล้วก็อ่าอันนี้ก็ขับตรงเข้ามาคือจากถนนใหญ่เนี่ยนะคะเราก็จะวิ่งเข้ามาที่บ้านนะคะเข้ามาก็ประมาณเกือบไม่ถึงไมล์ดีนะคะแต่ว่าเราเหมือนกับเราจะวิ่งชนเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะเป็นคือเข้าไปจนสุดซอยนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันก็จะกลายเป็นถนนลูกรังแล้วนะคะก็ขวามือก็จะเป็นป่านะคะก็กวางแล้วก็พวกสัตว์อะไรเนี่ยค่ะเขาก็ถึงได้ออกมาได้นะคะออกมาก็จึงเจอหน้าบ้านเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันถ้าพูดจริงๆแล้วก็สะดวกสบายสำหรับสัตว์นะคะออกมาถึงก็โอ้บุฟเฟ่ไม่ต้องไปไกลๆเลยนะคะอยู่หน้าบ้านนี่เองนะคะแต่มันก็เป็นความสุขของเราความสุขของเขาด้วย
Somebody
นะคะ
coming out. There's the buck.
โอเคนะคะวันนี้จบ
There's the big buck.
คลิปแค่นี้นะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะอ่าก็
Right there in front.
Toyjoy USA นะคะช่วยกดไลค์กด
Right there, Toy.
Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะก็วันนี้
He's right there. Chasing the female.
ถึงที่บ้าน Home Sweet Home โอเคโอ้มีกวางมารออยู่ด้วยนะคะเห็นไหมคะสองตัวนะคะซ้ายมือตัวเมียขวามือเป็นตัวผู้โอเคค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย